พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
อันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ต เมื่อคอมพิวเตอร์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ง่าย และมีความเร็วสูง ทำให้การประมวลผลของคอมพิวเตอร์ทำงานบนคลาวด์คอมพิวติ้ง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า การประมวลผลเป็นกลุ่มเมฆ ซึ่งการประมวลผลสามารถกระทำร่วมกันและใช้ทรัพยากรบางอย่างร่วมกันได้ รวมไปถึงการติดตั้งซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมต่างๆ จะใช้วิธีติดตั้งซอฟต์แวร์ที่เก็บไว้บนอินเทอร์เน็ตหรือบนระบบคลาวด์ ทำให้ไม่ต้องใช้หน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ในการติดตั้งซอฟต์แวร์เหมือนในอดีต เมื่อระบบออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น ทำให้มีอันตรายต่างๆตามมาด้วยเช่นกัน เช่นการคลิกเมาส์เลือกข้อมูลหรือโฆษณาปลอม อาจทำให้การติดตั้งโปรแกรมที่เราไม่ต้องการลงในคอมพิวเตอร์ ทำให้การทำงานของเครื่องเปลี่ยนไป หรือมีภาพ ข้อความที่ดึงดูดใจให้เราคลิกเข้าไป แล้วมีการติดตั้งโปรแกรมบางอย่างโดยอัตโนมัติ สำหรับการค้นหาโปรแกรมบนอินเทอร์เน็ตมาติดตั้งเป็นอีกวิธีการหนึ่ง ที่ทำให้ติดตั้งซอฟต์แวร์ได้ง่าย แต่บางครั้งซอฟต์แวร์ต่างๆอาจเป็นอันตราย และอาจเป็นซอฟต์แวร์ปลอมที่ส่งผลเสียต่อคอมพิวเตอร์ของเราได้ ดังนั้นการเลือกซอฟต์แวร์มาใช้ควรพิจารณาจากแหล่งข้อมูลด้วยว่าเชื่อถือได้หรือไม่ ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมต่างๆที่เป็นอันตรายหรือส่งผลเสียต่อการใช้งาน ทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้งาน มีหลายประเภท เช่นไวรัส โทรจัน สปายแวร์ วอร์ม เราเรียกกลุ่มโปรแกรมเหล่านี้ที่ออกแบบมาเพื่อมุ่งร้ายต่อคอมพิวเตอร์ว่า มัลแวร์ ดังนั้นการป้องกันเบื้องต้นสามารถทำได้ดังนี้ครับ หนึ่ง อัปเดตซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการอย่างสม่ำเสมอ สอง ติดตั้งโปรแกรมป้องกันมัลแวร์ในคอมพิวเตอร์ สาม ไม่คลิกข้อความแสดงโฆษณาหรือหน้าต่างโปรแกรมต่างๆที่แปลกปลอม สี่ ไม่ดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือมาติดตั้งในคอมพิวเตอร์ ห้า ไม่เปิดอีเมลหรือไฟล์แนบต่างๆที่ไม่รู้จักนะครับ